สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เขาจะมัดข้าวนะคะ แล้วก็จะขนไปไว้นะคะอ่ะ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
เห็นเห็นเดินเข้าห้องน้ำไปทำอะไรมาครับ
ก็ไปอันนี้แหละเอาตอกไป
เร็ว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 
ใส่น้ำ
ไปจุ่มน้ำ
เร็วเร็ว
เพราะว่าลงไปทางนี้กลัวมันจะหล่นลงในสระ ก็เลยไปทางนี้กัน
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพากันมา เอาที่ไหน
มืดตึ๊บมาเลยทุกคนดู
ที่ไหนข้าวโอ้ย
คาดว่าตกแน่นอน
ตกแน่นอนเลยแล้ว
อืมถ้ามืดอย่างนี้นะตกแน่นอนเนาะนะครับ
มามาไม่ได้มาช่วยกันมัด
เอฟ ซี ก็ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่นาด้วยนะครับ อย่างน้อยก็
โอ้มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ นี่นะคะ เราก็เข็นรถเข็นไปด้วยนะคะ เอฟ ซี
ไหนโชว์ด้วยมัดเสร็จเป็นยังไงครับยกยกดูหน่อยครับ งั้นเอาขึ้นรถเลยเลยไหม
เอาขึ้นรถไปเลย มันมีแค่นี้เองอ่ะ
เอาขึ้นรถเลย มาพี่เฟื่องรับ
ข้าวมันปัดไปปัดมาเนาะ
ไหนไม่ได้เป็นยังไง ร่วมแรงร่วมใจ
ดินไม่เข้ายามนี้นะ
โอ้ยดินน่าขุดปูจังเลยเนี่ย
ใช่
ดูดิรูปูนะเนี่ย
ข้าวถ้ามันอยู่กับต้นอ่ะมันไม่เสียหรอกแต่มันอยู่ข้างล่างนี่แหละมันจะเสีย
เออถ้าเราเกี่ยวแล้ว
อืม
โอ้ใช่
มันทำไมเป็นแบบนี้
เขาวางไม่แน่นวางไม่สนิทกัน
เวลาดิ้นข้าวคอคอหกทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ร่วงอันนี้ร่วง นี่ นี่สองสองอันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไอ้ที่มาทางบ่
เอออาจจะเป็นได้
ถ้ามีรถเข็นอีกอันหนึ่งนะเอามามันมีรถเข็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอ
บอก
ใช่ มาไม่ได้เร็วๆฝนมาแล้วน่ะขาวโพลนแล้ว ใช่
เร่งมือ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 
เร่งมือเร่งมือเร่งมือ ไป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  เร็ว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 ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนทั้งนั้น
เร็วเร็วเร็วเสือจะ
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนแล้วก็ต้องรีบมาเอาล็อตต่อไปต่อเนาะ
มามามาเสือเอาของมา
ครับผมนะโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เสือขอจบคลิปก่อนนะครับ
มา
ก็เป็นข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ ตอนนี้คือ ต้องรีบเก็บเข้าร่มนะคะแต่ก่อนที่จะเก็บนี่คือ ป้าดานะคะกับแม่บุญถินนะคะกำลังช่วยกันนะคะ
เพราะว่าแม่บุญถินกับแม่ดาจะเป็นคนมัดเป็นเรามัดไม่เป็น
ต้องเร่งมือเลยนะครับเพราะว่ามืดตึ๊บมาแล้วนะฮะ โอ้โหท้องฟ้านะฮะปั่นป่วน เหมือนพิโรธอะไรสักอย่างนะฮะมืดตึ๊บมาแบบนี้เลยนะฮะ เอานะครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของแม่ถิ่นกับแม่ดานะฮะที่จะมัดนะฮะเรามัดไม่เป็นเนาะนะครับ ต้องใช้ศิลปะในการมัดนะฮะไม่ใช่จะมัดยังไงก็ได้เนาะนะฮะ อ่าเดี๋ยวพี่เสือก็จะทำหน้าที่เข็นนะครับ
ทำไมมัดไม่แน่นเนาะมันไม่เข้าเนาะ
หันมาทางนี้ ก็ไม่จะรอด อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจะพอดี โอเค ไป
ว่าแล้ว
เดี๋ยวขนไปเก็บก่อนนะฮะ
นี่นะคะแอดเสือก็ขนไปเก็บนะคะ ขนไปเก็บที่กระท่อมแหละเสือ
ใหญ่เกิน
โอ้ได้น้ำหนักมากเลย
นี่นะคะแม่ถินกับแม่ดาก็เป็นผู้มัดนะคะเพราะว่าพวกเรามัดไม่เป็นต้องให้ผู้ชำนาญการมัด
คงจะมาเหยียบมันก็เลยไป
อะไรนะ
นิกกี้ นิกกี้มาเหยียบมันก็เลยไป
ยิ่งถ้าถ้าถ้าโดนฝนน่ะยิ่งหนัก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดูดูหันก็พี่ด้วย
เดี๋ยวรอรถกับพี่เสือก็ได้จะได้ไม่ต้องวิ่ง
เดี๋ยวมันจะเต็ม
จะได้ไม่ต้องวิ่งไกล
พี่เฟื่องพี่เฟื่องต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทันฝน
ฝนนะคะ
ช่วยกันมัดช่วยกันขน
สู้สู้สู้เฮ้ยฝนรินมาแล้วแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เอาเร็ว
เร็ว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 
มาดามา
อุ้ยดินก็พุ่งลงมา
มาดามาพร้อมกับฝนปะเนี่ย
อ๋อ สงสัยฝนตามแม่ดามาบ่
มาดามาพร้อมกับฝนนะคะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ
โอ้ยหมูห้อยหมูห้อย
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ฝนรินแล้วฝนรินแล้ว
เร็วเร็วเร มาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ยกมาใส่เลยไหม
ลุ้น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 
มัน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 
มัดเหรอ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เดียวแป๊บเดียวเอาทันทัน
เร็วเร็วอันนี้จะถือไปก่อน
เอาเสือ
อันนี้จะถือไปก่อนรีบรีบ
ชัดมาก
มาจับเลย นะเยอะนะ
นึกว่าเล่นเกมปลดหนี้กันนะคะทุกคน
อย่าว่าไม่เยอะนะ
น่าจะหมดแล้วค่ะเหลือประมาณ
ก็จะหมดแล้ว
น่าจะไม่ถึงประมาณห้าก้อนค่ะ แต่ตอนนี้คือฝนลงเม็ดแล้วนะคะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ป้าดาสู้สู้แม่บุญถินสู้สู้ป้าดาสู้สู้แม่บุญถินสู้สู้
ทัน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 เอาไปไปทันทัน
ไปแล้ว ไม่ร้อนแล้ว
โชคดีมากที่เมื่อวานเราเก็บข้าวเปลือกที่เราฟาดใส่กระสอบเก็บ
อืม
เรียบร้อย
ไม่งั้นคงจะละมุนแน่นอนเนาะ
ใช่ไม่งั้นคงจะเปียกข้าวเปลือกแน่เลย
ต้องรีบเก็บเพราะว่า เอฟ ซี บอกอยู่ว่าฝนจะมาพายุจะมา
ใช่ใช่พายุเข้านะฮะ เห็นเขาบอกว่า ช่วงยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านี่นะฮะมีพายุเข้านะฮะทุกคน
ดีนะที่เรายังไม่ได้เกี่ยวข้าว
ไม่งั้นจะยุ่งกว่านี้เนาะ
หมดเนาะไม่งั้นเก็บไม่ทันแน่
อืม มามาใส่มา อันนี้รอบเดียวเลย ค่อยเข็นรถไปรอบเดียวเลยอันนี้
ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่
เก็บข้าวแข่งกับฝน
น่าจะเหลือไม่ถึงสี่ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ท่าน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 นะฮะ
เร็วเร็วเร็ว
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะลงเม็ดมาเปาะแปะเปาะแปะปลอยๆนะครับ
เราก็เร่งนะคะดีนะแม่ดากลับมาทันเหตุการณ์พอดีใช่
มีคนช่วย
ปาดามาพร้อมกับสายฝน
ใช
เออ่ หอบฝนมาด้วยเหรอดาด้า
เอาความเย็นมาฝากดอกดาวเรือง
โอ
อืม พอดี้เลยเราปลูกดาวเรืองเสร็จ
จ้า
นะครับ
ใช่
ก็จะได้ชุ่มฉ่ำ
ได้รดน้ำกันเลย
เติบโตแข็งแรง ไวๆ
นี่ฝนตกเนี่ยมันเย็นมากเลยนะถึงแม้จะตกน้อยก็เย็น
อืมขอให้มันตกลงมาเนาะ
จ้าเพราะว่ามันเย็นมาจากอากาศ
สองมาสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เร็ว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 ลุ้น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 
ไปแล้วนะคะ สิบ เก้าแปดเจ็ด
สี่โอ้หกห้าสี่
สี่
เอ๊
สามสอง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ๊ นี่นะไป
ในที่สุดก็
ไปค่ะพี่เสือ
ไปอ่ะ
สำเร็จภารกิจนี้
มาแม่ดาแม่ดามา
นี้
ถือกล้องมา
แบบไวมากค่ะ
นี่นะคะก็
นี่นะคะสำเร็จแล้วนะคะห้านาทีนะคะ
แม่ทินแม่ดานะคะช่วยกันแบบเต็มที่เลย
บาย
หมดแล้วนะคะตรงนี้นะคะ
เรีย เดียวแล้วค่ะ
ถ้าเราเอาไว้นะคะฝนตกลงมาถ้าตกหนักนะคะก็จะท่วมข้าวได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเก็บข้าวไปอยู่บนที่สูง นะคะก็อยู่ในกระท่อมนี้ก่อน
กระท่อมนี้มันจะไม่เปียกว่าถ้าต้องเอาผ้ามาคลุมอีกแล้ว
นะคะ ต้องเอาผ้ามาคลุม นั่น
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาจริงๆเด้
แม่ดาเร็วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วฝนมาแล้ว
นี่นะคะแอดเสือก็กำลัง
ฝนมาแล้
ขนข้าวขึ้นนะคะ
ว
มันก็ต้องได้มีอันคุมเนาะ
ใช่มันต้องมีตัวคุมด้วยถึงจะดี
ใช่
เอาเมื่อวานเราเก็บไว้ตรงไหนเนาะ
มันไม่มีอ่ะ อันไหนแยงนั่นนะ
ผ้า
ตะข่ายนั่นนะ
เดี๋ยวไปเอาเอาผ้ามาคลุมอีกก่อนเนาะ
มา เสือมาเลย มาถือมีดมาด้วย
ฮะโอเคโอเค
มาอย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ชั่วคราวก่อน
พอมันอยู่ข้าง พอมันอยู่ข้างบนแล้ว
เออมันไม่เปียกหรอก
เดี๋ยว พี่ไปนะ
โอเคครับ
เอามีดมาด้วย
โอเค
โอ้มาแล้วอย่างหนักเลยอุ้ยวิ่ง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  โอ้โห กระเป๋าแม่ดาเอามาด้วย มาแล้วมาแล้ว โอ้วิ่ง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 
โอ้ คือรถมาหอดฝนตก
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้
โอ้
อย่าลืมนะคะ ที พี
ตัว
สกินที
ตัว
พี Coffee ที พี โกโก้นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตัว ตัว